ชุมชนหินผาฟ้าน้ำ จัดกิจกรรมวันบวรรวมน้ำใจพัฒนาชุมชน รวมหมู่กลุ่มร่วมแรงร่วมใจ ทำชุมชนให้สะอาด สวยงามเป็นระเบียบ เอื้อประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรม
ที่จริงเราก็สำนึกอยู่ว่าเราคือ บ้านคือโรงเรียน แต่วัดนี่เราก็ทำตัวเราให้เป็นในนามของวัดในความรู้สึกนะบวรบ้านวัดโรงเรียน แต่ก็ยืมชื่อมาเรียกเหมือนกันเพื่อได้ทำเพื่อจะได้บำเพ็ญกุศลตัวเองว่างั้นเถอะ กิจกรรมส่วนใหญ่ที่เราทำเนี่ยก็แล้วแต่เหตุปัจจัยแล้วแต่ปัญหาในชุมชน บางวันก็ไปกสิกรรมลงสวน บางวันก็ไป ฐานพิเศษ ฐานนั่นฐานนี่ของแต่ละคนแล้วแต่ เสียงของเจ้าของฐานมา จุดหมายของเราก็เพื่อที่จะออกจากภพ สละ เสียสละ ลดความเห็นแก่ตัว ลดอัตมาพูดง่ายๆ
ซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดทุกวันจันทร์ตามช่วงเวลาที่เหมาะสม สัปดาห์ละครั้ง ชาวชุมชนทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ มารวมตัวกันที่ศาลาส่วนกลาง ประชุมแบ่งหน้าที่รับผิดชอบในฐานงาน แต่ละคนต่างช่วยกันทำงานด้วยจิตอันเป็นกุศล เสียสละ ละลดอัตตาตัวตน ออกจากภพภูมิที่ติดยึด ร่วมกันทำประโยชน์ อัดพลังกุศลสร้างสรรค์ความดีงาม
เราได้ลดละกิเลสและอัตตาลดละยังไงล่ะคะ เวลาเรามาทำเราไม่อึดอัดขัดเคืองอ่ะ เราเต็มใจที่จะมาทำนะคะ เพื่อให้ชุมชนเราสะอาด เราเกิดจากน้ำพักน้ำแรง ความสามัคคีของเรานะคะ ได้จิตวิญญาณนะคะของของญาติธรรมทุกคนน่ะนะคะ ได้ได้จิตวิญญาณได้ความรักสามัคคีตั้งแต่ผู้ใหญ่ กระทั่งเด็กนักเรียนน่ะ ทุกคนร่วมแรงร่วมใจ เด็กได้ร่วมงานกับผู้ใหญ่ อ่าได้เข้าใจกัน ไม่ได้แยกเด็กไม่ได้แยกผู้ใหญ่ ก็ทำให้เรารักใคร่กันยิ่งขึ้น
ทุกคนก็มารวมกันมันก็เป็นการ ลดอัตตาลดอะไรของตัวเองออกจากถ้ำออกจาก ติดภพตัวเองก็ออกมารวมกัน วันนี้ก็เห็นกันทุกคนจะได้เจอผัสสะ กระทบกระทั่งคำพูดคำจาอะไรกระทบกันก็จะได้ทำใจนะคะ
ได้รู้ว่าการเรารวมกัน ถ้าเราทำคนเดียวมันก็ช้านะคะ บางทีก็กวาดอะไรคนเดียวค่ะ แต่ว่าก็ไม่เสร็จสักที แต่ถ้ามารวมวันบวรนี่แป๊บเดียว ต่างคนต่างช่วยกันแป๊บเดียวก็เสร็จ
นอกจากการรวมกลุ่มกันพัฒนาพื้นที่อยู่อาศัยแล้ว สิ่งที่ได้รับผลตามมาคือ จิตวิญญาณของชาวชุมชนแต่ละท่าน ได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์ผ่องใส อันเป็นจิตวิญญาณที่พร้อมจะน้อมรับสัจธรรม นำไปสู่การปฏิบัติ เพื่อการบรรลุธรรมที่สูงขึ้น ตามกำลังบารมีของแต่ละคนจบข่าวจากหินผาฟ้าน้ำ เจริญธรรมค่ะ